สวัสดีค่ะ ExtraPathriya กลับมาคุยกันเรื่องของ ลูกน้องอีกหนึ่งที่นะคะในการเปลี่ยนงาน ลูกน้องของ Extra เนี่ย อายุ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ประมาณ 30 40 นะคะ อยู่ในช่วงใกล้ๆกันขอเป็นระยะประมาณ 10 ปีแล้วกันเนาะ Extra เข้าไป แล้ว น้องเขาก็มี หน้าที่รับผิดชอบแบบเยอะมาก เราก็เห็นนะ เราเข้าไปทำงานแต่ละวันแต่ละวัน แล้วเขาก็ ก้มหน้าก้มตาทำงานแล้วในหลายๆวันที่เราสังเกตเขามา เขาก็จะยุ่งมาก เวลาเราขอนัดคุย เขาก็ให้เวลาเรานะ แต่เขาก็จะมีโทรศัพท์เข้าตลอด ลูกค้าค่ะ ลูกค้าโทรมา มีวันหนึ่ง ได้โอกาสคุยกับลูกน้องคนนี้ ขอเป็นคนนี้ก่อนนะ คือลูกน้องอีต้า มีหลายคน ทีนี้ขอโฟกัสเรื่องของลูกน้องคนที่ เราได้รับ การยอมรับที่มากที่สุด แล้วทำให้เราเนี่ยเดินทางมาถึงวันนี้ได้นะคะ ก็คือ ความที่เราภูมิใจในการ ทำงานในหน้าที่การงานที่มันสำเร็จมากๆเลยนะคะ ใช้คำว่าสำเร็จมากๆเลย เพราะว่าผลของการกระทำในการทำงานในองค์กรเนี่ย มันเกิดผลที่ดีในเรื่องของรายได้นะ ลูกน้องคนนี้ เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้าพี่เอ็กซ์ต้าจะเข้ามาทำงานหนักมาก บริษัทปรับเงินเดือนตามเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีอะไรที่พิเศษ แล้วเราก็ได้รับฟังข้อมูล แล้วเราก็อึ้งอยู่นะ แต่เราเห็นแหละ job description ก็คือ หน้าที่ความรับผิดชอบของลูกน้องคนนี้ที่ระบุเป็นลายลักษณ์อักษรน่ะก็เยอะมาก แล้วสิ่งที่เห็นในระยะเวลา 4 เดือน เยอะจริง ทีนี้เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ช่วยอะไรได้บ้างเนาะ เรากลัวไงว่าวันหนึ่งอะถ้าเขาต้องลาออกไป แล้วเขาไปได้งานที่ดีกว่าเนี่ย โห เราเดือดร้อนแน่ๆเลย คือเดือดร้อนจริงนะคุณผู้ชม เพราะว่าหน้าที่รับผิดชอบของ น้องคนนี้ อูเอ็กซ์ต้าถ่ายงาน 3 เดือนไม่หมดอะเอาตรงๆนะ เพราะว่ามันเป็น ลูกค้าที่มีความพิเศษแล้ว ความยากของงานอะมันไม่ยากแต่ข้อมูลที่จะ รับต่อช่วงเนี่ยมันเยอะจริงๆนะเอาเป็นว่าเยอะก็เยอะแล้วกันเนาะประเมินแล้วว่ามันไม่ได้จริงๆ ก็เลยคุยเสร็จกับลูกน้องว่าโอ้พี่มีแผนที่จะช่วยเหลือ แบบนี้เอาง่ายๆเลย แผนก็คือการปรับเงินเดือน ปรับฐานเงินเดือนให้ ปรับตำแหน่งด้วยคุณ ตอนที่คิดก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ว่าก็คุยกันที่ผลงานเนาะก็นั่ง คุยกันเป็นเอกสารเลยว่า ถ้าเรามีงาน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไอ้1 2 3 4 6 7 8 9 10เนี่ยต้องเป็นงานที่เราประเมินแล้วว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันมีแนวทางในการที่จะดำเนินการจนสำเร็จแต่เราก็มีระยะเวลาที่ชัดเจนนะมันต้องแบบชัดเจนเลยว่าประมาณเมื่อไหร่ยังไงแล้วก็ทำออกมาเป็น map เลยเป็น roadmap ออกมาเลยก็ทำกันแล้วก็มันจะมีเวลาของบริษัทที่มีการคุยระหว่างผู้จัดการ กับผู้บริหารด้วยเอกสารหลักฐานที่คุยกับน้องไว้ก็ไล่กันทุกวันทุกเดือนตลอดเลยจนครบวันที่เราจะต้องไปคุยกับผู้บริหารเป็นทางการก็คุยกันด้วยเอกสารตัวนี้แหละ แล้วก็ให้ผู้บริหารเข้าใจถึงเหตุและผลแล้วก็ดูว่าผู้บริหารสามารถช่วยเหลือได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดน้องคนนี้ออกไปเนี่ยผลกระทบกับบริษัทเยอะนะ การเปลี่ยนคนนี่มีผลกระทบเยอะเลยนะแต่ที่สำคัญ Extra นี่แหละ จะงานเข้าคือถ้าลูกน้องไม่อยู่คนนี้เลยนะโอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่า ตัวเองก็คงจะเครียดมากเลยเพราะว่างานมันด้วยงานตัวเองที่จะต้องบริหารแผนกด้วยแล้วไหนจะต้องงานของลูกน้องตัวเองที่กว่าจะหาคนมาแทนนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคนที่ต้องมีประสบการณ์ด้านโดยตรงดูแลลูกค้าเคยดูแลลูกค้าแบบนี้มาก่อนตรงนี้ก็ต้องคิดอ่ะพอคุยกับผู้บริหารปุ๊บผู้บริหารบอกว่าโอเคฉันเข้าใจอยู่ขอพิจารณาแล้วเขาก็บอกว่าเหตุผลมันมีหลายอย่างนะในการที่จะปรับแล้วทีนี้ในการปรับเนี่ยมันปรับทั้ง รายได้แล้วก็ปรับตำแหน่งมันค่อนข้างที่จะสูงกว่ามาตรฐานที่บริษัทเขาจะสามารถปรับได้ไงขอบอกว่าสวดมนต์อีกแล้วแต่อันนี้สวดมนต์คือให้ที่เราเสนอเจ้านายไปเนี่ยมันสำเร็จ ก็สวดอยู่3 เดือนกันนะเพราะว่ากว่าพิจารณาตรงนี้มันเป็นช่วง เขาเรียก quarter 4เนาะ quarter 4ทั้ง quarter อ่ะเขาจะพิจารณาแล้วก็จะไปปรับกันตอนต้นปีก็ลุ้นแล้วก็คุยกับน้องว่าพี่พยายามคุยและเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงเราก็ลุ้นแทนน้องน้องเขาก็พูดเหมือนว่าพี่ผมก็โอเคนะแต่จริงๆแล้วอะเราพิจารณาได้เราเห็นเรารู้ว่ามันก็เกินไปอะนะถ้าเกิดไม่ปรับให้เขาแล้วเขาอยู่มาตั้งเกิน5 ปีอะคุณ รายได้ของเขาก็เท่าเดิมมันไม่ได้มากขึ้นเท่าไหร่อะมันมากตามเปอร์เซ็นต์ไงผู้ที่มาเป็นหัวหน้าเขาไม่ได้ช่วยเหลือเขามาไงเราก็มาอยู่เราก็ต้องช่วยเหลือเขาอะนะแต่ช่วยเหลือครั้งนี้มันก็ยากนะเพราะว่าการเข้าไปคุยกับผู้บริหารในเรื่องของโครงสร้างของเงินเดือนลูกน้องอะแล้วก็ ปรับตำแหน่งด้วยเนี่ยมันต้องมีเหตุผลเยอะๆเราต้องมีหลายๆเงื่อนไขมากเอาเป็นว่าเราลุ้นแล้วกันผลออกมาคุณเขาก็เรียกเราไปคุยเขาก็บอกว่าเนี่ยโอเคนะตอนที่ไปคุยผลน่ะอุ้ยตัวเบาเลยโล่งเลยว่าจะบอกว่าเราก็ไปบอกลูกน้องว่าพี่มั่นใจว่าพี่ทำได้พี่แต่จริงๆแล้วลึกๆก็ไม่ได้มั่นใจเลยก็คือ 50-50 แหละด้วยเรามองว่าเฮ้ยเด็กอ่ะเขาก็มีผลงานด้วยไงมันก็ 50-50 กับเราอ่ะไปทำความเชื่อมั่นให้กับทางผู้บริหารด้วยอ่ะ โอ้ยกว่าจะไป คุยผ่านนี่ ลุ้นแทบตายแล้วคุยไม่คุยรอบเดียวนะคุยหลายรอบก็คุยทุกสัปดาห์2สัปดาห์ทีบ้างสัปดาห์หนึ่งบ้างคือก็พยายามคุยกับเจ้านายให้เข้าใจเข้านายเขาเข้าใจว่ามัน critical แล้วนะมันจำเป็นมากเลยนะจะต้องปรับให้น้องคนนี้จริงๆนะต้องปรับแบบนี้นะปรับเงินด้วยปรับตำแหน่งด้วยอุ้ยผลออกมาแล้วมันได้อะโคตรดีใจเลยอะเพราะว่าน้องเขาก็จะได้อยู่กับเราอีกเขาจะได้ไม่หางานในเมื่อทำงานเยอะอะสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือรายได้มันก็ต้องได้ตามเหตุและผลได้ปรับอะคุณอุ้ยเขาดีใจมากเลยอะเขาก็เข้ามาคุยกับเอ็กซ่าว่าขอบคุณพี่ ผมว่าไม่คิดว่าผมจะได้ด้วยมันเป็นเรื่องที่เกินคาดเขาก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่เนี้ยจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็มีอะไรให้ผมช่วยมีอะไรให้ช่วยอ่ะก็ให้บอกยินดีที่จะช่วยทุกอย่างแล้วก็เราก็มาสร้างทีมด้วยกันฟังแล้วมันก็รู้สึกภูมิใจนะ <laughs> ว่า ไม่ home alone แน่ๆไม่โดนลูกน้องทิ้งแน่ประมาณนี้แหละในบางสิ่งที่เรามองเห็นในผลงานของลูกน้องเราแล้วเราต้องเข้าไปดูรายละเอียดเขาว่าเขาทำงานเนี่ยทำงานหนักขนาดเนี้ยเขา happy ไหม เขาได้รับสิ่งที่บริษัทให้เขาเนี่ย เขามีปัญหาไหมเราต้องเข้าไปถามด้วยแล้วพยายามจะเข้าถึงเขาเพราะว่าวันหนึ่งอะ ถ้าเขาท้อในการทำงานอยู่ที่นี่ แล้วเขาไปได้งานที่ใหม่กว่าผลตามมาจะเป็นเรานี่แหละ เดือดร้อนแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงคือใส่ใจรายละเอียดของลูกน้องเข้าถึงให้ได้ว่าเขาทำงานที่เนี่ยเราช่วยอะไรเขาได้ไหมในกรณีที่เขาทำงานแล้วมีผลงานแล้วเหมาะสมที่จะได้เขาไม่เคยได้เพราะไม่มีใครช่วยที่จะไปคุยให้เพราะว่าระดับผู้จัดการต้องมองรอบๆเลยอะค่ะว่าลูกน้องเราเขาจะต้องอยู่กับเรานานๆช่วยเหลือกับเรานานๆเนี่ยถ้าเกิดวันเขาไป แล้วเราเดือดร้อนเนี่ยเพราะนั้นก่อนที่เราจะเดือดร้อนเนี่ยก็ต้องหารอยรั่วหาจุดที่มันต้องอุดให้ได้นะคะถ้าเราหาจุดที่อุดได้เนี่ยโอ้ยเราอยู่ยาวเลยคือน้องอยู่เราก็อยู่ยาวเหมือนกันเพราะไม่มีผู้จัดการคนไหนหรอกทำงานด้วยตัวเองแล้วประสบความสำเร็จถ้าไม่มีทีมงานที่ดีหรือทีมงานที่เก่ง เพราะฉะนั้นวันนี้แทนประสบความสำเร็จกับการที่ได้ปรับเงินเดือนให้ลูกน้องและปรับตำแหน่งให้ลูกน้องนะคะ แล้วลูกน้องก็อยู่กับเราอีกยาวนานเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าใครเคยมี ลักษณะแบบนี้ก็ลองเอาไปใช้นะคะพยายามสอบถามนะคะพยายามสัมภาษณ์พยายามหาเวลาคุยกับเขาแล้วเอาสิ่งที่เป็นผลงานของเขาไปเสนอลองดูแต่ของเอ็กต้ามีสวดมนต์ด้วยไงสวดมนต์อีกแล้วสวดมนต์ช่วยได้ทุกเรื่องไปแล้ว bye bye ย